โชว์ต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเผน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่องเอ็นเจสเปลเฮลเฮล ไอ้เหี้ย แล้วทำไมมันเสียงใสอย่างนั้นน่ะเหมือนได้กินผลไม้ชิ้นดีอ่ะ <laughs> เป็นอะไร วันนี้มาเล่นเกมอะไรให้ทายนี่ไม่ต้องทายเพราะก็อยู่หน้าเกมแล้วเกมผลไม้ SWEET BONANZA เกมแห่งตำนานตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือ โอ้ยเหนื่อยเอามันมาเล่นเกม SWEET BONANZA นะในค่าย PP นะเพื่อนๆค่ายนี้ก็ดังอยู่นะเพื่อนๆนั่นแหละมันมาในช่วงเวลา bonus time ตอนเย็นเลยนะเห็นมันมีแล้วแบบคิดถึงนะเพื่อนๆไม่ได้มาเล่นนานแต่เป็นเกมที่ แบบ แอบป่วยนิดนึงนะเพื่อนๆแอบป่วยคือแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่พักหลังคือไม่ค่อยจ่ายนะเพื่อนๆแอบเข้ายากแต่ว่ามันมีคนแบบ ชอบเล่นอยู่ตลอดเวลานะผมก็เลยต้องกลับมาจัดซะหน่อยเพราะว่าน่าจะมีคนคิดถึงเกมนี้นะ นั่นแหละใครสนใจกลุ่ม bonus time นะที่แจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแล้วก็พูดคุยสูตรถามสอบถามอะไรเพื่อนๆคุยกันได้เลยนะมีเป็นพันๆคนลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะเพื่อนๆก่อนมันจะเต็ม ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะวันนี้เอาทุนมัน เอามาเยอะหน่อยนะเพื่อนๆเพราะกลัวเหมือนกันกลัวเอาทุนน้อยไปแล้วมันจะดูดแบบจัดจ้านในย่านนี้เราก็ต้องเอาทุนมาข่มมันหน่อย ใน 1,000 บาทนะเพื่อนๆเปิดดีไหมเปิดหรือปิดปิดหรือเปิดอ่ะเปิดหรือปิดหรือปิดหรือเปิด <laughs> อะไรอ่ะเอาอะไรก่อน เทอร์โบสักหน่อยไหม bet แปะ เผื่อฟุกเข้าฟรีอ้าวไปเลยคิมมอนทุ่มมอนเกมนี้สำหรับคนไม่รู้ก็คือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย7หรือตัววะ7หรือ8ตัววะแตกอ่ะ เดี๋ยวก่อนกูไม่ชัวร์กูลืมไปแล้วเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆดูเดี๋ยว combo ดี7หรือ8ตัววะเพื่อนๆ7หรือ8ตัวเอาใหม่กูไปอันนี้ก่อนกูไปดูก่อนว่าอัตราจ่าย8ถึง9ตัวนะเพื่อนๆไม่ใช่7ตัวอย่าจำผิดไปเมื่อยไปเปื่อยเอาใหม่กลับมาใหม่ มากตั้งแต่ต้น <laughs> ตั้งแต่ต้นเลยไม่น่าใช้เสียงสูงตั้งแต่หัววันเลย หัววันอะไรนี่มันเย็นแล้วนี่มันเย็นแล้วใช่ไหม หัวใจเมื่อกี้ไม่ถึง8หรอ กลัวซื้อฟรีแล้วดูดนะเพื่อนๆขอมาปั่นก่อนนะเราค่อยซื้อแน่แหละเพื่อนๆเกมนี้คือ มึงต้องซื้อแน่ๆ <laughs> คือเอาปืนยิงเล็งหัวแล้วคือแบบบังคับซื้อนะเพื่อนๆอันนี้คือบังคับซื้อสุดๆนะเกมนี้ มัน แต่ว่าถ้าใจเย็นก็ได้อยู่ใจเย็นได้อยู่แต่ว่า ผมไม่ใจเย็นขนาดนั้นนะผมว่าผมใจเย็นพอสมควรนะกับเกมนี้ผมว่าไม่ไหวนะเพื่อนๆ เกมมันไม่ดีก็ต้องว่าตามไม่ดีอะเพื่อนๆเกมดีก็ว่าไปตามดีอะเพราะถ้าเกมแข็งแล้วแตกให้ก็ชมว่าดี <laughs> ตามนั้นแหละตามแนวผ้าไหมล่ะมึง เกมไหนแตกก็ชมขี้แตกเลยแหละยังไง มาไหมล่ะ มันเป็นเกมที่คนเล่นอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆเห็นคนเล่นอยู่ตลอดนะเพื่อนๆเป็นเกมที่แบบว่า เป็นตำนานจริงๆนะเพื่อนๆย้ำประมาณไม่รู้ว่าย้ำไปพูดคำนี้กี่รอบแต่ว่ามันเป็นตำนานจริงๆนะมัน ยุคแรกๆเลยอะเกมนี้เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าทำไมมันฮิตขนาดนั้นก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าเป็นเกมที่เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นภาพเกมแบบฉูดฉาดสีแบบ บ้องแบ๊วอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยแต่ผมยังไม่เคยเล่นเกมแบบ บ้านหมาให้ดูเลยใช่ปะสักครั้งเลยใช่ไหม ยังไง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปเล่นให้นะเพื่อนๆอยากดูกันไหม หรือว่าถ้าไม่อยากดูก็ คอมเมนต์ว่าอยากดูนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูอยากเล่น ไม่อยากดูก็จะต้องเล่นต้องดูอ่ะบังคับยังไง come on โอ้ย เอามา 1,100 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้คือดูดมา100 บาทแล้วใช่ไหมถ้ากูทุนมา100กูก็หมดแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ก็เรื่อยๆอยู่นะ เดี๋ยวเราจะรอแบบนี้จนให้มันเข้าฟรี มันจะเข้าไหมล่ะประเด็นอะ มันเข้ายากมากเลยนะ ไอเนี้ยบางทีก็ไม่ได้ผลเนี่ยไอ เพิ่มโอกาสได้ free spin เนี่ยเพื่อนๆบางทีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิดอะ ก็เลยว่าไม่รู้จะแนะนำดีหรือเปล่าว่าควรเปิดหรือไม่ควรเปิดนะเพื่อนๆบางทีไม่เปิดก็เข้าง่ายกว่า อยู่ที่ดวงเลยนะดวงและเวลาดูเวลาดีๆนะเพื่อนๆ จริงๆก็จะไปเล่นเกมในค่าย PG นั่นแหละเพื่อนๆแต่ว่ามันเบื่อแล้วไง กลัวเพื่อนๆเบื่อด้วยผมอะก็เบื่อเองด้วยเลยกลัวเพื่อนๆเบื่อด้วยก็เลยต้องมาจัดค่ายอื่นบ้างนะ ยังไงเผื่อบางคนที่แบบ วันนี้ก็ยังไม่อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ดูไปก่อนนะเพื่อนๆดูไว้ว่าอยากจะเล่นเกมอะไรเผื่อวันหน้าเอาไปเล่นอย่างเงี้ยเพื่อนๆอู้ยังไง come on ไม่ได้เท่าไหร่ สวยงาม800นี่ ถ้าไม่แตกมานี่คือลำบากเลยนะเนี่ย ต้องปั่นให้มันเป็นศูนย์ก่อน ไม่ศูนย์ให้ ถ้าปั่นเป็นศูนย์แล้วไปได้โอเคไป เดี๋ยวก่อนนะ เป็น10เท่าไหร่ เป็น10 1,000หรือจะลองต่ำๆก่อน อ่ะ bet 6ก่อนแล้วกัน600อ่ะไป4ตัว5ตัวไหม ไปเลยนะ ช้าๆแต่ชัวร์ ช้าๆแต่ชัวร์ มัวมัวอะไรอยู่คูณร้อยมาแซ่ถ้าคูณร้อยมาแซ่ โอ้โหคูณ5 27 บาท คูณร้อยอยู่ไหนโอเคคูณร้อยอยู่ไหนคูณร้อยอยู่ไหน เอา ตุ้มเข้าไปดิ ว้ายเซนเซก็มา What the hell กุ๊กกุ๊กฮึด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 ฮุฮึดฮึดจุกกุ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 เมาอยู่ไหนเมาอยู่ไหนกูคิมินาเตะ1,050 บาท ไอ้เหี้ยโคตรฟุกเลย บอกเลยนะแต่เกมนี้แม่งโคตรฟุกเลยเหี้ยโคตรแข็งเลยเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ยังไงว้ายแตกเลยดิ เหี้ยโอ้โห วันนี้หนูจับโดนระเบิดค่ะเท่าไหร่360แล้วแตกไหนไปอีก3ตัวก็แตกแล้วแต่อันนี้เขาให้มา4ตัวเนอะ4ตัวแล้วฉันก็เอา ไม่เงียบ สวยงามแตกอีกไหมโอ้โห สายเดีย โอ้ยกล้วย แล้วไง เอาอีก ไม่มั้ง ควย <laughs> มึงจะให้มาทำไมล่ะนั่นหยาบเลยเนี่ย โอ้ย สวีททำให้เราหยาบน่ะสวีททำให้เราดูแย่ <laughs> เมื่อตอนแรกก็ไม่อยากหยาบแต่ว่าสวีทไม่ ให้ free spin มาแต่ไม่จ่ายเราเลยอ่ะมันก็จะดูแย่ไปหมดนะสิถ้างั้นอ่ะ แต่กูมี1,900แล้วกูขอเล่น bet สูงหน่อยแล้วกัน เผื่อเข้าฟรีนะ สวย สวย สวยงาม อร่อยแท้ สวยงาม อร่อยจัง แอปเปิล ยังไงต่อองุ่น กล้วย banana ยังไง ยังไง banana สวยงาม อุ้ยมาดีนั้น เข้าฟรีไหม สนใจไหม สนใจจะเข้าฟรีจะเป็นให้ไหม สวย มาไหมสวย สวย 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 โอ้โห ยากจังวะที่จะได้แบบ โอ้โหเพื่อนๆแจกดีนะ มาดีนะ มาดีนะมาดีนะ โอ้โห free spin แม่ง <laughs> ลุ้นไม่ได้เลยอะ เอาโอ้โห3ตัว my god oh my goodness โอ้สวยงาม สวยงาม ใจจริงอยากไป1,800เลยนะน่ะกลัววะ กลัวปิดชีพตัวเองวะเพื่อนๆเข้าใจไหม กลัวปิดชีพตัวเองอะ แบบฆ่าตัวเองตายอะ มันกำลังมาดีอยู่แล้วอะ หรือว่ารอจนกว่าจะเข้าฟรี รอไหมล่ะ น่าจะเป็นวันครึ่งอะ <laughs> รอจนกว่าจะให้ฟรีอะ มันเข้าฟรียากมาก ไอบอกเลยว่ามันเข้าฟรียากมากอยู่ต้องเชื่อไอนะ เออไอไม่โกหกหรอกนะแล้วไอไม่ขี้ตู่หรอกยังไง ยังไง กล้วยเอาอีกได้ไหมโอ้โหมึง มันหนืดมากอะ มันยากจุงอะ เบรก20ไป24ด้วยว่ะ ไป auto พัน มาไหม มาเตอะมาแอลมาเตอะมาแอลสวย นี่คือ speed ของมึงแล้วเหรอเกม ไวกว่านี้อีกไวกว่านี้อีกไวอีกไวอีกไวอีกเงินจะหมดแล้ว เอาอีก กล้วย ว่าไงคะยังไงต่อคะ สวย แทงโม ยังไง ยังไงแทงโม สวยองุ่น สวยองุ่น องุ่นมาละอันนี้ หนึ่ง มานับ combo กันดีกว่า มานับ combo เลยหนึ่ง สอง โอ้โหสามไม่มาเลยว่ะ หนึ่ง combo สอง combo สาม combo ไปแล้ว เรามานับ combo เล่นดีกว่าหนึ่ง ทำไมกูนับได้แค่หนึ่งล่ะ โอ้โห หนึ่ง combo ไอ้ตั้งแต่กูนับหนึ่ง combo โอ้ โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่เจ็ดใช่ป่ะ ได้แค่หกว่าหนึ่ง หนึ่งได้แค่หกแล้วตอนนี้ หกสูงสุดนะการ combo โอ้โห หนึ่ง มันได้แค่หนึ่งนะเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอ้โห เอาจริงดิ เอาจริงดิไม่เข้าฟรีจริงดิ โอ้โห หนึ่ง โหยอมใจว่ะ ยอมใจว่ะ ไม่จ่ายว่ะเพื่อน ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ1 2ว่าไง3ได้แค่นี้วะไม่รอด เหนื่อย เป็นอะไรที่เหนื่อยที่สุดในโลกเพื่อนๆ ไป800ลุย ไม่รอดอ่ะเพื่อนๆขุนยากมากแบบ จาก 1,900 อ่ะมันหล่นลงมาได้ไงอ่ะเพื่อนๆมันเกินไปอ่ะ โอ้โห เฮ้ยแปลกทุกดอกแปลกทุกดอก คูณ20ไม่ได้ รอให้คอมโบก่อนค่อยคูณ โอ้โหจะหมดรอบแล้วจะหมดรอบแล้วลูกระเบิดอยู่ไหน ลูกระเบิดอยู่ไหนไอต้องการลูกระเบิด พอต้องการลูกระเบิดมาแค่คูณ8กูเอ้ย โหไหลยาวเพื่อนๆไม่โอเคนะ จ่ายอย่างนี้ไม่โอเคนะลูกระเบิดไม่มีนะ โหแย่มากเพื่อนๆแย่มาก ซื้อ800ได้200อะ ว่าไงอะ พวกมึงว่าไงอะ ว่าไงก็ว่างั้นอะห่วยมากอะเพื่อนๆเกมนี้ คือเป็นเกมในตำนานที่ปรับซะจนแบบเละตุ่มเป๊ะนะเพื่อนๆเช่นเดียวกับ สาวถ้ำนะ เป็นเกมที่ดีแต่ว่าปรับให้มันแข็งซะแบบไม่น่าเล่นแล้วอะเพื่อนๆปรับจนน่าเกลียดนะเพื่อนๆผมว่าคนถ้าปรับให้มันไม่แตกขนาดนี้มันก็ถ้ามันพอดีเดี๋ยวได้ไหมอะ มันเกินไปนะแพ้มาติก หรือว่าให้เรามันบังคับให้เราไปเล่นเกมใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรอ ดูดิ คือมันเข้าฟรียากเกินไปนะสำหรับผมนะเกมนี้ มันควรเข้าง่ายกว่านี้นะ เข้ายากอะไม่ว่าแต่ว่าเข้ายากปุ๊บแล้วมันก็ไม่ได้จ่ายดีขนาดนั้นนะเพื่อนๆ เอาไป ยังไงอะ เอายังอะเอายังอะ เข้าที่ยังอะ ดูดไปให้หมดเลย อิ่มยังอะเอาเข้ามอน อู้แอปเปิลเสียดายอุ้ย ดีอ่ะ ดีอ่ะอ้อยสวยงาม มาก มาก เลย นะ ขา ขา ขาขาไหมขาขาไหมขาขาไหม โหไม่ได้เลยว่ะ bet 40นะ โอ้ย โอ้ย มาอีกได้ไหมลูกพีชไม่ได้กล้วย กล้วย โอ้โหกูกดขนาดนี้ กูกดขึ้น bet ขนาดนี้ยังไม่จ่ายกูอีก เกรงใจความหน้าด้านกูบ้างกูก็เขินเป็นนะยังไงมาอีกตัวหนึ่งได้โปรดอีกตัวหนึ่งไม่จ่ายกูกดไอ้สัสอีกตัวไม่จ่าย เว้ยเกมอะไรวะ เย็ดแม่ หยาบมากเลยอะอุ้ยเพื่อนๆขอโทษมันหลุดปาก เอาทำไปเล่นมึงทำไปเล่นได้ไม่เป็นประมาณ700หรือว่าต้องเล่นเวทสูงๆวะ จริงๆด้วยเพื่อนๆผมว่าต้องเล่นเบ็ดสูงหน่อยนะ คือไปกลัวไงไปติดกลัวไง เพราะเกมอื่นของค่ายนี้แม่งตอนนี้เล่น bet ต่ำได้พอสมควรแล้วนะเพื่อนๆแบบเล่น bet ต่ำก็ยัง พอไฟได้อยู่อะ แต่นี่คือไม่ไหว สวย ไหมโอ้ยเฮ้ยโอ้ยกล้วยกล้วยกล้วยแตงฟ้ายังไง แตงฟ้าอะไรอ่ะโอ้มันไอ แตงโม โอ้โห ยังเป็นผิดทอกทอกผิดทอกทอกโอ้โห3ตัวอี อยากตบมือตัวเองให้แตกไปเลยเสียงดังโวยวายทำไม <laughs> คอมอน มึงกูเก่งจะ โอ้ย เอาสิเอาสิเอาสิ เอากูวัดขนาดเนี้ย เอามาที่กล้วย สวยพี่ได้ไหม ขึ้นหน่อยเหอะขึ้นหน่อยเหอะไหวแล้ว มึงไม่ได้วะพวกมึงไม่ได้วะ โอ้ โอ้ โอ้ยตังหมด เฮ้ย กดเบ็ดอะไรก็ตังหมด เบ็ด6แล้วกัน ว่าไง ว่าไง bet 1 9เพื่อนๆนับรอยหลายหลังพร้อมกัน9แล้ว8 7ยัง11 10 9ยังไง โอ้ย โอ้ย6 5 4 3 2 1เตรียมเตรียมเตรียมเหนื่อยเสือแล้วเดี๋ยวก่อน come on ยังไงเอาอีกไหมเอาอีกไหมมาต่อไหม เอาอีกแล้วไงต่อสวยงามเอาไง ต่ออีกไหมองุ่นว่าไงมาเนาะ หมดเถอะเอาหมดเลย นะหมดเลยเด้อ เอาให้หมดเนาะ ไป เอาให้เคลียร์เอาให้เคลียร์ให้เกลี้ยงเลยอ่ะ ไม่ต้องแจกละไม่ต้องแจกแล้วเพราะว่ารู้ <laughs> โอ้ เฮ้ย จะร้องทำนี้อะไร ก็รู้อยู่แล้วว่ามาไม่ดีอะอย่างไรก็ต้องหมดอ่ะ อุ้ย เกม มาเล่นทำไมเอาตังมาเล่นทำไม เสียดายตังมากเพื่อนๆเงินเป็นพันเอาไปเล่นเกมอื่นเฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ เข้าฟรีสักครั้งก็ยังไม่ให้อ่ะเพื่อนๆดูจิตใจนะจิตใจของน้องผลไม้เขานะ สักครั้งในชีวิตก็ไม่ให้ คูณพันคูณร้อยก็ไม่มีแตกดีครั้งเดียวแต่กูไม่เลิกกูโลภกูยอมรับ <laughs> นั่นแหละแต่ว่าไม่ นั่นแหละใครสนใจกลุ่มนักศึกษามาบอก เปอร์เซ็นต์เกมแล้วก็บอกพูดคุยสุดกับเพื่อนๆนะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก วันนี้คือไม่ดีเท่าไหร่อะสำหรับวันนี้ฮัสแซงกวาคนนี้ สวัสดีครับ